ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ในที่สุด วันที่สามก็มาถึงอย่างรวดเร็ว วันนี้ฉางเซิงปอมาถึงถนนโบราณแต่เช้าเพื่อรอข่าวดีจากจางเอ้อเหมา ในเวลานี้ ฉางเซิงปอรู้สึกตึงเครียดและวิตกกังวลอย่างมาก ตามคำสั่งของอิงจู เขาจะต้องจัดการกับตระกูลอันให้เรียบร้อยก่อนเที่ยงคืนวันนี้ นั่นหมายความว่าต้องลงมืออย่างช้าที่สุดก่อนห้าทุ่ม ฉางเซิงปอวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว คืนนี้เขาจะไปยังคฤหาสน์หมื่นหลิวเวลาหนึ่งทุ่มตรง ในเวลานั้น เขาจะเสาะหาสถานที่ปลอดภัยในคฤหาสน์หมื่นหลิว กบดานอย่างเงียบๆเพื่อรอโอกาส เมื่อถึงเวลาเขาจะลงมือโจมตีฆ่าคนตระกูลอันทั้งหมดทันที ดังนั้น ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาในวันนี้คือ การได้รับอาวุธวิเศษอื่นเพิ่มเติมจากจางเอ้อเหมาก่อนเวลาหนึ่งทุ่มตรง แม้เขารู้ว่าจางเอ้อเหมาจะยังไม่มาเปิดแผงขายของจนกว่าจะถึงเวลาเที่ยง หรือแม้แต่ในตอนบ่าย แต่เขายังอดไม่ได้ที่จะมายังถนนโบราณในตอนเช้าตรู่และรออย่างใจจดใจจ่อ และวันนี้จางเอ้อเหมาก็เหมือนเช่นทุกวัน เขายังไม่มาเปิดร้านจนถึงเวลาบ่ายโมงตรง เมื่อเห็นจางเอ้อเหมา ฉางเซิงปอไม่สนใจเรื่องการสงวนท่าทีแต่อย่างใด วิ่งเข้าไปหาเขาอย่างรวดเร็ว ถามว่า เอ้อเหมาเป็นอย่างไรบ้าง คุณได้ติดต่อกับเจ้านายของคุณหรือยัง วันนี้ส่งสินค้าได้หรือไม่ จางเอ้อเหมาส่ายศีรษะ พูดอย่างช่วยไม่ได้ ขอโทษด้วยท่านผู้เฒ่า เจ้านายของฉันบอกว่าวันนี้ไม่สามารถส่งสินค้าได้ ขณะที่พูดเช่นนี้ จางเอ้อเหมาเห็นใบหน้าฉางเซิงปอแสดงออกถึงความผิดหวัง จึงกล่าวเสริมอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เมื่อคืนเขาบอกว่าจะออกนอกเมืองทันทีเพื่อหาสินค้าอีกชุดหนึ่ง ตอนนี้สินค้าในมือยังเหลืออยู่อีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะรอสักสองวันเพื่อรวบรวมสินค้าให้ได้ชุดหนึ่ง หากคุณสนใจคุณสามารถรออีกสองวัน เมื่อถึงเวลานั้นอาจมีสินค้าให้คุณ ห้าถึงแปด ชิ้น ฉางเซิงปอถามด้วยความประหลาดใจ สินค้าอีกชุดหนึ่ง มันมาจากที่ไหน เป็นสินค้าประเภทไหน จางเอ้อเหมาส่ายศีรษะพูดว่า ฉันไม่อาจบอกได้ว่าสินค้ามาจากไหน ฉันมีหน้าที่รับผิดชอบในการกระจายสินค้าเท่านั้น แต่คุณไม่ต้องกังวล อีกเพียงสองวันฉันจะนำสินค้ามาให้คุณเอง ฉางเซิงปอถอนหายใจ ความเสียใจปรากฏบนใบหน้าของเขา พูดว่า เบอร์ พูดตามตรงเอ้อเหมา ฉันจะไปเยียนจิงโดยรถไฟคืนนี้ จองเที่ยวบินจากเยียนจิงไปอาร์เจนตินาในวันพรุ่งนี้ และจะออกเดินทางออกจากหัวเซี่ยในวันพรุ่งนี้ จางเอ้อเหมาถามด้วยความประหลาดใจ ท่านผู้เฒ่า ทำไมคุณถึงรีบร้อนเช่นนี้ ใบหน้าของฉางเซิงปอดูน่าเกลียด กล่าวกับเขาเชิงตำหนิว่า คำพูดไม่น่าฟังเช่นนี้คุณพูดมาได้อย่างไร รีบร้อนอะไรกัน เพียงแต่ฉันออกจากบ้านมานานเกินไป ได้เวลากลับไปหาภรรยาและลูกๆของฉัน พวกเขายังรอฉันอยู่ จางเอ้อเหมาโพล่งออกมา อายา ก็แค่อีกเพียงสองวันเท่านั้น คุณรออีกสองวันจะมีของฉันยอดเข้ามา ไม่ต้องกังวล ฉันจะให้เขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณเลือกก่อน ฉางเซิงต่อสายศีรษะอย่างช่วยไม่ได้ ครั้งนี้ฉันไม่อาจรอได้จริงๆ ทำไมคุณไม่โทรหาเขาตอนนี้ บอกเขาว่าถ้าส่งของให้ตอนนี้ยังทันเวลา ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน หากฉันถูกใจฉันสามารถจ่ายราคาเพิ่มเป็นสองเท่า เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา จางเอ้อเหมายักไหล่พูดว่า ฉันบอกเขาทางโทรศัพท์ไปแล้ว บอกว่าถ้าเขาไม่สะดวกจริงๆ ฉันจะขับรถไปรับเองจากที่นั่นก็ได้ แต่เขาบอกว่าอย่างเร็วที่สุดจะต้องเป็นวันมะรืนนี้ จางเอ้อเหมาพูดอีกครั้ง บอกคุณตามตรง เหตุผลที่คนกลุ่มนี้สามารถทำธุรกิจนี้ได้อย่างยาวนานโดยไม่ถูกจับ เพราะพวกเขาไม่ใส่ใจเรื่องเงินมาก่อน แต่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากกว่า นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเขาไม่เคยเสียทีถูกจับได้มาก่อนเป็นเวลานาน หากมีคนทำให้พวกเขาเปลี่ยนแผนเดิมโดยการเสนอราคาที่สูงขึ้น พวกเขาคงถูกพวกเล้ยจือจับไปนานแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดนี้ หัวใจที่โหยหาอาวุธวิเศษของช้างเซิงปอรู้สึกตายด้านขึ้นมาจริงๆ เขาพยักหน้าเบาๆด้วยความผิดหวังอย่างมาก ถอนหายใจพูดว่า ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำการค้ากันอีกแล้ว จางเอ้อเหมาก็ดูเสียใจเช่นกัน ไม่มีทางช่วยได้จริงๆ ท่านผู้เฒ่า ไว้โอกาสหน้าเราอาจมีโอกาสได้ร่วมมือกันในอนาคต จางเอ้อเหมาพูดอีกครั้ง ใช่แล้วท่านผู้เฒ่า คุณสามารถรอได้ถึงหนึ่งทุ่มใช่ไหม ฉันจะพยายามต่อสู้เพื่อคุณอีกครั้ง หากประสบความสำเร็จ ฉันจะไปหาคุณที่โรงแรมฮอลิเดย์ ฉางเซิงปอที่ในใจสูญสิ้นความหวัง เมื่อได้ยินคำพูดนี้ของจางเอ้อเหมา เขายังพยักหน้าด้วยความคาดหวัง พูดว่า ฉันจะอยู่ที่ฮอลิเดย์อินจนถึงหนึ่งทุ่ม ตกลง จางเอ้อเหมาพยักหน้าอย่างหนักแน่น พูดว่า ฉันจะไปที่นั่นทันทีที่ฉันมีข่าวดี เหตุผลที่เย่เฉินสั่งให้จางเอ้อเหมาทั้งหลอกล่อ และทดสอบฉางเซิงปอด้วยสินค้าจำนวนมากในวันมะรืนนี้ เพื่อกระตุ้นฉางเซิงปอให้ได้มากที่สุด เป็นการทดสอบว่าเส้นตายคืนนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงหรือไม่ หากเสนอความเย้ายวนของอาวุธวิเศษจำนวนมาก ห้าถึงแปด ชิ้นแล้ว ฉางเซิงปอยังคงไม่อาจรอได้ แสดงว่าเวลาปฏิบัติการนี้ถูกกำหนดโดยคำสั่งของอิงจูอย่างเด็ดขาด และไม่มีช่องว่างใดๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ในเวลานี้ หลังจากบอกลาจางเอ้อเหมา ฉางเซิงปอผู้ผิดหวังก็เดินออกจากถนนโบราณอย่างเศร้าใจ เขารู้ว่าหากเจ้านายของจางเอ้อเหมายังมีอาวุธวิเศษอยู่ในมือ เขาคงจะไร้วาสนากับมัน ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเขาต้องกลับไปเตรียมการให้พร้อม เพื่อคืนนี้ไปคฤหาสน์หมื่นหลิวเข็นฆ่าสังหารคนตระกูลอันทั้งครอบครัว ไม่กี่นาทีต่อมา เย่เฉินก็ได้รับข้อความจากจางเอ้อเหมา ข้อความเป็นเพียงประโยคเดียว ผู้ซื้อไม่สามารถรอจนถึงวันมะรืนได้ เมื่อเห็นคำพูดเหล่านี้ เย่เฉินก็รู้ทันทีว่าฉางเซิงปอจะลงมือกับครอบครัวตายายของเขาในคืนนี้อย่างแน่นอน ในขณะนี้ ผลจากการติดตามตรวจสอบ แสดงให้เห็นว่าฉางเซิงปอเพิ่งกลับไปที่โรงแรม หลังจากเข้าห้องพักก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอื่นใดในขณะนี้ ฝ่ายเย่เฉินเองก็ไม่อาจอยู่เฉยได้อีกต่อไป เขาสั่งให้คนเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของฉางเซิงปอไม่ให้คลาดสายตา จากนั้นขับรถกลับบ้านตนเองที่ทอมสันริเวียร่า เมื่อกลับมาถึงห้องนอนส่วนตัวของสองสามีภรรยา เย่เฉินหยิบปากกาและกระดาษออกมา เขียนจดหมายทิ้งไว้ให้เซียวชูรัน ในจดหมายฉบับนี้ เย่เฉินได้บรรยายประสบการณ์ชีวิตของเขาอย่างรวบรัด ในขณะเดียวกันก็แสดงความเสียใจ ขอโทษที่เขาต้องหลอกลวงเธอมาเป็นเวลานาน ในย่อหน้าสุดท้ายของจดหมายเย่เฉินบอกเซียวชูรันว่า หากเธอรู้สึกตกอยู่ในอันตราย ให้เธอไปที่วิลล่ากลางภูเขาในโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ นำยาเม็ดที่เขาทิ้งไว้ในตู้เซฟไป จากนั้นให้เธอพาพ่อแม่ของเธอออกจากจินหลิง นอกจากนี้ เย่เฉินยังทิ้งบัตรแบ็กโกของเขาไว้ให้เซียวชูรัน สิ่งที่เย่เฉินคิดไว้ก็คือ ถ้าครั้งนี้เขาโชคดีสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ เขาจะทำลายจดหมายฉบับนี้ทิ้ง แต่ถ้าเขาไม่มีชีวิตรอดกลับมา เมื่อเซียวชูรันกลับจากสหรัฐอเมริกา เธอจะพบจดหมายฉบับนี้ จดหมายฉบับนี้เป็นเหมือนคำสั่งเสียและพินัยกรรมของตนเอง